ออกรถที่ตี๋รถสวยวันนี้ รับเงินสดกลับบ้านไปเลยนะคะ 20,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอของเรานะคะ ยื่นฟรีจัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แถมฟรีภาษีพรบประกันภัยอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจรีบเข้ามาจองกันเยอะๆนะคะ เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับเนยที่ตี๋รถสวยนะ เหมือนเดิมเลยวันนี้นะคะ พามาชมรถเข้าใหม่ คันนี้เลย Mazda 2 Sport S นั่นเอง รถปี 2013 นะลูกค้า คันนี้นะคะ สีสวยมากๆ สีฟ้าสดใสแจ่มว้าวแบบนี้เลยนะ ใครที่กำลังมองหารถเล็กๆ ประหยัดน้ำมัน รถอีโก้คาร์ทรงสปอร์ต 5 ประตูแบบนี้ คันนี้เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจของตัวรถกันเลยดีกว่าเนาะเริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าของเขาเนี่ยมาพร้อมกับโลโก้ Mazda ใหญ่ ๆ นี่เลยตรงกลาง แล้วก็ในส่วนของด้านล่างจะเป็นกระจังรังผึ้งสีดำเป็นพลาสติกแบบนี้เลย แล้วก็ถัดมาในส่วนช่องด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็ดวงไฟเป็นดวงไฟโคมปกติแบบนี้นะคะ ถัดมาเลยในส่วนของแม็กและยางคันนี้นะขอบ 15 นะลูกค้า บอกเลยว่าลายเนี่ยจะเป็นลายแม็กที่แบบออกสปอร์ตสปอร์ตนิดนึง แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวจะมีอยู่ด้านข้างตัวรถแบบนี้นะ แล้วก็มีอยู่ในส่วนของกระจกข้างแบบนี้เลย เป็นไฟเลี้ยวติดมาให้ ในส่วนของมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีฟ้าแบบนี้ทั้ง 4 บาน แล้วก็มีตัวกันสาดติดมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายของตัวรถกันบ้างเนาะว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่บอกเป็นทรง 5 ประตูแฮชแบ็กแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ 2 จุด เราก็มีตัวปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้แบบนี้ด้วย เพราะว่าเป็นทรงสปอร์ต แล้วก็มีดวงไฟดวงที่ 3 แล้วก็เป็นดวงไฟปกตินะคะ ธรรมดาทั่ว ๆ ไป ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ารถน่าใช้ประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงว่าจะสามารถใส่ของหรือว่าสัมภาระได้เยอะขนาดไหนเนาะนี่เลยนะคะ มาแบบนี้เลย กว้างมากๆ แล้วก็สามารถใส่ของได้เยอะเลย เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะว่ารถจะสวยขนาดไหนไปเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ถัดมาในส่วนด้านในของตัวรถนะ Mazda 2 คันนี้เนี่ยอย่างที่บอกเลยจะเป็นตัว S Sport ก็คือตัวเริ่มต้น ภายในอาจจะไม่ได้มีออปชันอะไรที่หวือหวามาก แต่ว่าออปชันเขาเนี่ยก็มาครบมาเต็มเหมือนกัน เริ่มจากด้านหน้าคอนโซลเลย ตัวนี้เนี่ยคอนโซลนะคะ ด้านหน้าตัวเรือนไมล์เป็นลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็มีตัวเลขบอกนะคะ เป็นดิจิตอลตัวหน้าปัด แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้ก็จะไม่ได้มีออปชันหรืออะไรนะ เป็นพวงมาลัยธรรมดาเป็น power ไม่ได้มีฟังก์ชัน แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเสียงที่ติดมากับตัวรถเดิมๆโรงงานแบบนี้เลย สามารถเล่นได้ทั้ง AM FM MP3 ต่างๆ แล้วก็ระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์ดิจิตอลมือหมุนแบบนี้ ในส่วนของเกียร์ก็ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ออโต้ แล้วก็ความปลอดภัยหรือว่าระบบ safety เขามี Airbag และ ABS มาให้ ภายในตัวรถเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลยนะ เนื้อนิ่มสภาพดีนั่งสบาย ใครที่กำลังมองหารถเก๋ง 5 ประตูทรงสปอร์ตแบบประหยัดน้ำมัน และราคาไม่แพง เนยแนะนำ Mazda 2 ตัว S Sport คันนี้เลย บอกเลยว่ารถสวยน่าใช้แล้วก็ประหยัดน้ำมันแถมราคาไม่แพงด้วย ใครสนใจนะติดต่อเนยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0903103100 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างทั้งภายนอกและภายในสวยงามน่าใช้ขนาดไหน ที่สำคัญคันนี้ราคาไม่แพง ราคาขายเพียง 268,000 บาทเท่านั้น แล้วก็ได้รับโปรโมชั่นส่วนลด 20,000 บาทด้วย เท่ากับว่าคันนี้เนี่ยเหลือเพียง 248,000 บาทเท่านั้น บอกเลยว่านอกจากจะประหยัดน้ำมันแล้วก็ประหยัดเงินผ่อนในกระเป๋าด้วย เพราะว่าคันนี้นะลูกค้าผ่อนเพียง 5,800 บาทเท่านั้นเอง บอกเลยว่าลูกค้าที่สนใจนะรายได้ 12,000 บาท สามารถเป็นเจ้าของ Mazda 2 สีฟ้าคันนี้ได้เลย ใครสนใจนะคะ อย่าลืมโทรหาเนยหรือเข้ามาพบเนยได้ที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะ ยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเนยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่รถอะไรเข้าใหม่เดี๋ยวเนยจะพาไปชมกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ